Life has no limit.
ชื่อวงอะไรครับเนี่ย
New Way ครับ
New Way นะ
ครับ
นี่ขอเพลงได้เปล่าอ่ะ
แล้วผมจะเอาไหนร้องแล้วครับ ขอเพลงอะไรครับ
อยากฟังแบบเพลงสักเพลงของ Blackhead พี่เล่น Blackhead เป็นเปล่าอ่ะ
โอ้โหจำไม่ได้แล้วมั้ง
เรื่องราวนี้ ใครก็มองว่าฉันผิด จะเป็นคนที่อ๋อมันเป็นมือซึงเก่าครับ เสียใจ เธอยังคอย รู้ ว่าเราคบกันไม่ได้
แต่รถ
จะอยู่กันไป คนไม่รัก เป็นคนดี
ขอแจมหน่อยนะฮะ
แต่ก็ไม่ฮะ
ผมเอา Guitar มาด้วย
รู้สึกอึดอัดใจที่เรา
เอาแจ็คเสียบไหมพี่
ไม่เลยไม่ออกมา
ไม่ได้เอามาครับ
ฉันเป็นคน
เล่นเล่นเล่นข้างๆ
บอกลาเธอเธอคนนี้
อย่าลืมไปเยี่ยมเชียนเฟซบุ๊กพวกเรานะครับ
ฉันยอมรับผิดทุกข้อกล่าวหาที่ฉันทิ้งเธอไป ขอโทษ ที่ฉันเปลี่ยนใจจากเธอไป ฉันยอมรับผิด ไม่มีข้อแม้ที่ฉันจะต้องเสียใจ
โอ้โห
ไม่อาจ
ลูกคอสามสิบเก้าชั้น
จะทนอย่างนี้อีกต่อไป อยากกินยา
เดี๋ยวมาหยุดแป๊บนึงครับบอกก่อนตอนนี้มีรายการทีวีมาถ่ายนะครับผม
อุ้ย
ผมเอกแบล็คเฮดนะครับ
ไอ้บอย
ผมผมผมคือเอกแบล็คเฮดมือ
เออพี่เอาแจ็คเสียบ
Guitar แบล็ค
Guitar พี่ได้ไหมพี่
พี่เอกนี่มืออะไรนะฮะมือ
มือ Guitar ครับมือ
มือ Guitar แบ็คเฮด
Guitar แบล็คเฮดครับครับ
อ๋อ ขอโทษครับถ้าผมเล่นไม่ถูกใจนี่ต้องขอโทษนะครับ
เล่นดีมากเลยปล่อยให้เล่นเลยเมื่อกี้เนี่ยโซโล่ด้วยหลอดด้วย
เขาเล่นหลอดเขาเรียกหลอดกาแฟพี่
โซโล่ด้วยหลอด
ที่วงอะไรนะบอกอีกที
New Way ครับ
New Way ครับ
New Way นะฮะ
ตอนนี้พวกเรามี Facebook แล้วนะครับ
มี Facebook อะไร facebook dot com slash อะไรนะฮะ New Wave
อ่า slash New Ways Brand นะครับ
New Way Brand Band New Way Band
ครับมีตัว S ด้วยนะครับ
อ่าแล้วใครเป็นคนตอบ Facebook อะฮะ
ก็จะช่วยกันตอบครับ
ช่วยกันตอบครับ
ใครว่างก็เข้าไปดู
อ๋อละ
ครับส่วนมากดึกๆจะเป็นผมครับ
ละ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามเป็นความรู้นี่ไม่ได้เลยครับ
กลางวันก็จะเป็นผม
ครับ
ดูดูดูยังไงฮะดูใน Facebook ดูยังไง
อ๋อมันจะมีโปรแกรมอ่านให้ครับ
ใช้ โปรแกรมอ่าน
อ๋อโปรแกรมอ่านให้นะฮะ
มันเป็นโปรแกรมเฉพาะ
เป็นโปรแกรมเสียง
อ๋อโอเค
อีกทีครับ
พี่เอกสักเพลงไหมครับพี่เอก
เอาเพลงอะไร
เอาลองสักเพลงไหม
เอาเพลงอะไรครับ
เอาเพลงยืนยันแล้วครับเพลงยืนยันเราเล่นร้องได้ไหมอ่า
โอ้
แต่วันนั้นที่เธอได้เจอเขานั่นแหละครับ
อ่า
อ๋อ
เอาอยู่ตรงหน้านะครับ
แต่วันนั้นที่เธอได้เจอฉัน ต่างเรียนรู้กัน ผูกพันเข้าใจ ใช่ไหม ผ่านความเจ็บช้ำในคืนที่โหดร้าย ผ่านชีวิตมากมาย วุ่นวาย วกวน มีบางอย่างอยากให้รู้ใจยังรักรักเธอไม่คลาย ขอให้เธอจดจำไว้ เธออยู่ในใจฉัน ที่คอยยืนยันยืนยันว่าจะรักเธอต่อไป จะเป็นตายเป็นไปยังไงไม่หวั่นเลย และการให้รักเราเป็นเหมือนเคยวันที่ล่วงเลย
ให้แบบ
ไม่เคยเปลี่ยนฉัน จาก จะขอยืนยันยืนยันว่าจะรักเธอต่อไป จะเป็นตายเป็นไปยังไงไม่หวั่นเลย วันเวลาจะทำให้รักเธอเป็นเหมือนเคยวันที่ล่วงเลย ไม่เคยเปลี่ยน จะขอยืนยันยืนยันว่าจะรักเธอต่อไป เป็นตายเป็นไปยังไงไม่หวั่นเลย วันเวลาจะทำให้รักเราเป็นเหมือนเคยวันที่ล่วงเลย ไม่เคยเปลี่ยนฉัน ไป
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เอกแบงค์เฮดนะฮะขอบคุณฮะขอบคุณครับผมครับขอบคุณโชคดีเช่นกันฮะ
ถนนคนเดิน ถนนแห่งศิลปะบันเทิง และถนนของคนดนตรีโดยแท้นะฮะ ในค่ำคืนนี้สนุกมากสำหรับใครที่จะมาเชียงใหม่ ก็แนะนำให้ต้องมาเดินกันนะฮะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ใครมาเชียงใหม่แล้วชอบแสงสีชอบบรรยากาศยามราตรีล่ำสุราชมนารีนะฮะ ก็มาได้ที่ถนนอัษฎาธรนะฮะ
ใครมีความรู้ความสามารถด้านไหน พอที่จะมาเป็นกำลังในการช่วยเหลือให้ความช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังประสบความทุกข์ยากอยู่ลองทำนะครับผมเชื่อว่าคุณค่าของความเป็นคนของทุกท่านเนี่ยมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมแน่นอน